สวัสดีค่ะ พบกับแม่ราตรีอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะคะ เพราะว่า งานหลายก็ยุ่งอยู่กับงานนะคะ ก็เลยบ่ค่อยได้ออกเฮ็ดคลิป เพราะว่าต้องเร่งงานค่ะบ่มีเวลาที่สิมา เฮ็ดนะคะมื้อนี้คืออากาศ ดีนะคะบ่ร้อนอบอ้าวคือซุมื้อซุมื้อนี้ร้อนแรง ร้อน เทิงงานก็เร่งเทิง แดดก็ร้อนนะคะมื้อนี้มื้อคืนนี่ฝนตก ฝนตกบัดทีนี้มันก็เลยบ่ร้อนอากาศดีเบิดมื้อเลยค่ะฝนตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่อย่างมื้อนะคะ ก็ บ่ช่วงนี้บ่มีเวลาออกไปเฮ็ดคลิปนะคะ เพราะว่า ยุ่งกับงานอยู่นี่คืองานนะคะ คันงานหลายนี่ก็คือบ่ได้ไป ถ่าย นอกสถานที่นะคะ ต้องมีเสียงรบกวนแน่นะคะเพราะว่าบ้านแม่ราตรีนี่ติดกับถนนรถนี่แล่นออกแล่นผ่านประจำนะคะเพราะว่า บ้านแม่ราตรีอยู่ในเขตเทศบาลสุวรรณภูมินะคะมันก็เลย มีรถแล่นตลอดเวลานะคะเมษาต้นเมษานี่อากาศนี่สิร้อนอบอ้าว ร้อนแรงนะคะแฮร้อนถึงร้อนที่สุดมื้อวานนี่โอ้ร้อนร้อนสุดๆเลยล่ะค่ะ เวลา หน้าร้อนนี่ยามนอนนะว่าบ้านบ่ได้มีแอร์บ่ได้ติดแอร์เนาะค่ะยามนอนนี่ คือมันเป็นบ้านปูนแหมค่ะ บ้านปูนเวลาแลงยามนอนจั่งซี้ มันก็ร้อนอบอ้าวแรงแรงนอกจากซะว่าเวลา ช่วงดึกดึกไปแหน่นี่ล่ะค่ะมันจั่งสิ อากาศจั่งสิค่อยเย็นลงคันช่วงหัววันแหน่นี่ก็คือ ร้อนอบอ้าวอีหลี มื้อนี้มื้อแลงบ่รู้ว่าฝนสิตกมาอีกบ่ เพราะว่ามื้อนี้ก็เบิดมื้อครึ้มเบิดมื้อออกไปไสก็บ่ได้นะคะย้านฝนตกรำก็ดีคือกันค่ะตกลงมาเพราะว่ามันสิบ่ได้ร้อนร้อน บรรยากาศให้มันเย็นลงจักหน่อยหนึ่งมื้อนี้คืออากาศ ดีเบิดมื้อก็คือเฮ็ดงานก็แบบ สบายแหน่บ่ได้ค่อยได้เปิดพัดลมเพราะว่าใช้ บรรยากาศธรรมชาติเพราะว่ามัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เบิดมื้อนะคะก็เลย มื้อนี้ก็คือเย็นแหน่ ทุกมื้อ ทุกมื้อนี่มันอากาศนี่ว่าแม่นโอ้ ร้อนของความร้อนเลยล่ะค่ะ อันนี้นะคะเป็นงานประจำ แต่ว่าบางเทื่อก็อยากจะออกไปข้างนอกไปถ่ายบรรยากาศข้างนอก แต่ว่าก็ต้องคือเร่งงาน คันมีงานมาก็เร่งงานตรงนี้ก่อน ถ้าช่วงใดว่างๆอีหลีจั่งจะได้ออกไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งนะคะ นี่ล่ะค่ะก็คืองานประจำของเจ้าของก็คืออยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ มีลูกค้าเอางานมาก็ต้องเร่งงานขึ้นแล้วช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงนะคะ ก็คือเร่งงานออกเพื่อว่าช่วงสงกรานต์สิได้พาลูกออกไปเล่นบ้านยายไปหายาย บ้านแม่นี่ก็ห่างจากบ้านแม่ราตรีไปประมาณหกกิโลนี่นะคะ ใช้เวลาเดินทางบ่โดนนะคะ ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป กับมอเตอร์ไซค์ก็บ่ถึงบ่ถึงสามสิบนาทีนะคะ แต่ว่ามันก็สะดวกซุอย่างล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านแม่กับบ้านแม่ราตรีนี่อยู่ใกล้กัน บ้านแม่ราตรีที่อยู่ในเขตเขตเทศบาล แต่ว่าบ้านเกิดบ้านแม่ของแม่ราตรีนั่นสิอยู่อีกผ่านไปอีกสองหมู่บ้านนะคะ มันก็เลยใช้เวลาเดินทางแหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ถึงครึ่งชั่วโมงดอกค่ะ ก็ไปฮอด บรรยากาศอยากให้เป็นจั่งซี้ซุมื้อนะคะ เพราะว่าบ่ร้อนอบอ้าวก็คือเฮ็ดงานได้นะคะ งานประจำก็นี่ล่ะค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือเป็นการสอยผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงผ้าป้ายหลุดของลูกค้าเพิ่นเอามา ก็คือฟ้าวเร่งออก เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสงกรานต์ช่วงวันที่สิบไปนี่ก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดงาน เพราะว่าหาเผื่อญาติพี่น้องมาจากต่างจังหวัดจั่งซี้นะคะ ก็สิได้พาเล่นสงกรานต์อยู่บ้านแม่ แต่ว่าช่วงนี้คือเขาบ่ให้เล่นน้ำสงกรานต์ก็คือต้องเฮ็ดกับข้าวกินกันเป็นครอบครัวใหญ่น่ะค่ะ ก็คือมาพร้อมหน้ากันญาติพี่น้องมารวมกันก็พากันบ่ได้เล่นน้ำคือแต่ก่อน แต่ว่าก็คือเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินนั่งคุยนัวหัวม่วนกันตามประสามาพ้อกันนะคะ แต่สมัยก่อนที่แม่ราตรีเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะคะ คันฮอดหน้าสงกรานต์นี่รู้สึกว่าดีใจดีใจสิได้กลับบ้านนะคะ กลับบ้านนี่ก็โอ้รถติดแรงๆนะคะ มันคือตอนสมัยน้อยๆเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ คันฮอดหน้าสงกรานต์เพราะว่าเด็กน้อยๆนะคะคันหน้าสงกรานต์เดี๋ยวก็พากัน ไปสรงน้ำพระอยู่วัดกูพะโกนานะคะ ไปสรงน้ำ บัดช่วงหน้าสงกรานต์จั่งซี้แต่สมัยแม่ราตรีน้อยๆจั่งซี้เพิ่นก็จัดช่วงจัดงานหน้าสงกรานต์นี่จัด หลายมื้อต่อๆกันนะคะ มี หมอลำเบิ่งมีซุอย่างนะคะ เป็นเด็กน้อยจั่งซี้ก็ม่วนอีหลีนะคะ เพราะว่าคันฮอดหน้าสงกรานต์จั่งซี้ก็คือ ต้อง ได้เล่นน้ำสงกรานต์แม่นบ่เด็กน้อย โอ้ม่วนสุดๆค่ะ คิดพ้อบรรยากาศช่วงสมัยเด็กน้อย อยากย้อนเวลาไปได้นะคะ คือมันม่วนอีหลีบ่คือสมัยซุมื้อ สมัยซุมื้อนี่คือ บ่ค่อยมีผู้ใด อยากออกไปเล่นน้ำนะคะแม่นสิเล่นน้ำได้นี่ บ่คือสมัยแต่กี้โอ้สมัยแม่ราตรีน้อยๆนี่ม่วนอีหลีค่ะสิเด็กน้อยสิดีใจที่สุดนะคะสิได้เล่นน้ำสงกรานต์ปะแป้งน้ำสงกรานต์ แล้วบัดทีนี้คือเด็กน้อยเนาะค่ะได้เล่นน้ำสงกรานต์จั่งซี้มันคือมัน เป็นอิหยังที่ม่วนอีหลีแม่ราตรีคนหนึ่งแหละคันหน้าสงกรานต์นี่ บ้านแม่ราตรีเนาะค่ะก็มีพี่น้องหกคน มีพี่น้องหกคนสิพากันไปแต่ละมื้อ แต่ละมื้อเพิ่นสิจัดช่วงสงกรานต์นี่เพิ่นจัดหลายมื้อแม่นบ่ค่ะ เตรียมตัวแล้วออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ไปปะแป้งสงกรานต์ แม่นสิเป็นช่วงเด็กน้อยนี่ก็รู้สึกว่าม่วนอีหลีนะคะบ่คือสมัยซุมื้อนี้สมัยซุมื้อนี้ แม่นสิออกไปเล่นน้ำได้ ก็บ่ม่วนคือสมัยแต่กี้สมัยแต่กี้นี่บอกเลยว่าม่วนแบบสุดๆเลยนะคะนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้สมัยแม่ราตรีน้อยน้อยนี่ ว่าก่อนสิฮอดหน้าสงกรานต์จั่งซี้ที่เก้าที่สิบไปจั่งซี้ก็สิพากันไปเตรียมน้ำอบน้ำหอมไปสรงน้ำไปสรงน้ำพระธาตุอยู่วัดนะคะ สิพากันไปออกมื้อเตรียมน้ำอบน้ำหอมไปไปสรงตาม ตามเจดีย์ตามพระพุทธรูปอยู่วัดนะคะ แต่ซุมื้อนี้บ่รู้ว่าอยู่บ้านนี่เพิ่นมีการสรงน้ำคือสมัยแต่กี้บ่ เว้าไปแล้วก็คิดพ้อสมัยแต่กี้นะคะ สมัยแต่กี้นี่ม่วนอีหลียอมรับเลยนะคะ อันนี้ก็คือมาเว้า สมัยแต่กี้ให้ฟังนะคะว่า มันม่วนกว่าซุมื้อซุมื้อนี้มันก็เป็นอิหยังที่บ่คือแต่กี้นะคะแต่กี้นี่ ม่วนอีหลีนะคะ อันนี้ก็คือมา คุยเรื่องสัพเพเหระให้ฟังซื่อๆนะคะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้แม่ราตรีด้วยนะคะ อันนี้คิดฮอดคิดถึงทุกคนก็บ่ได้ลงคลิปโดนนะคะ ก็เลย มาเว้าสู่ฟังว่าหน้าสงกรานต์ได้ไปไสแหน่ แต่ส่วนมากนี่คันตอนเป็นเด็กน้อยนี่ได้ไปม่วนอยู่แต่ว่าช่วงเป็น วัยนี้แล้วคือบ่ค่อยได้ออกไปไสนะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ราตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวพาเที่ยวพาทำด้วยนะคะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะพาออกไป บรรยากาศข้างนอกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ